ยังอยู่กับ Behind the Scene ของเมืองทองทีวีของเรานะครับ เป็นสกู๊ปควันหลง นักเตะกิเลนผยองของเราไปเดินงานออโต้ซาลอน 2016 นะครับ ทางโซนของบูธกิจกรรมของสปอนเซอร์ใจดีของเราอย่างยามาฮ่านะครับ เพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ ก็ไปลองรถบิ๊กไบค์กัน ซึ่งกำลังอินเทรนด์อยู่ในกระแสณขณะนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจชนาทิพย์สงกระสินตังสารัตอยู่เย็น ตองกวินธรรมสัจจานันท์หรือพี่โก้เดอะสกอนทองเหลาพี่ตามวิษณุศักดิ์แก้วเรือง ทุกคนก็สนอกสนใจในส่วนของมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับ
ขอได้นะคะ นี้ FJ 0เอ้ย MT 07 299,000ครับ อันนี้เป็นตัว M slash แต่เป็นตัวแต่ง ตัว M slash จะปกติแต่จะอยู่85,000 85,000ครับ อันนี้ตัวแต่ง อันนี้ตัวแต่งใช่ แต่งน่าจะเพิ่มอีกประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
แต่หนุ่มน้อย 2 คนนี้นะครับ นิวพีรดลฉ่ำรัศมี และทิสตองสมชัยโด มารถตลาดครับ <laughs> แม่ดูฝรั่งอย่างทิสตองโดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้ว <laughs> แม่ไอเราก็เห็นสักทั้งตัว นึกว่าแต่จะใจรักบิ๊กไบค์ที่ไหนได้ชอบแนวซ้อนท้ายแบบนี้แหละครับทิสตอง <laughs> ก็น่ารักไปอีกแบบนะครับสำหรับพีรดลฉ่ำรัศมีและทิสตองโดนะครับจนสุดท้ายพี่ไม้วัฒนาพลายนุ่มเอาหมวกกันน็อกมาสวมใส่ให้ <laughs> แหมจริงๆแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งในการสตาร์ทนะครับแต่ถ้าเกิดหมวกกันน็อกสไตล์บิ๊กไบค์แบบนี้คงไม่เหมาะกับมอเตอร์ไซค์ที่นิวพีรดลใช้อย่างแน่นอนล่ะครับ